สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยโอ้โหกระจ่างแจ้งแล้วนะครับพี่เกตอยู่ต่อนะครับFA ครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับได้ยืนยันแล้วนะว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตครับจะคุมทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษต่อไปอีกนะครับอย่างน้อยก็2ปีครับจนถึงยูโร 2024 เลยนะครับให้ทำหน้าที่ต่อไป เราต้องบอกว่ากุนซือวัย 52 ปีอย่างพี่เกตเนี่ยลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบด้วยการพาทีมชาติอังกฤษเนี่ยสร้างผลงานน่าประทับใจในฟุตบอลโลก 2022 นี้ก่อนที่เมื่อวานนี้ครับจะมีข่าวออกมาว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตเนี่ยเขาได้ตัดสินใจว่าจะทำหน้าที่อยู่ต่อล่าสุดเมื่อกี้เลยครับแบบสดๆร้อนๆนะครับ FA ได้ออกมาแถลงการยืนยันแล้วว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตจะอยู่ทำหน้าที่ต่อไปอย่างน้อยในอีก2ปีตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้นะครับทางด้านของ FA ทางด้านของมาร์ค บูลลิงแฮมครับ CEO ของ FA ได้พูดว่าเรามีความยินดีที่จะยืนยันว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตจะเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต่อไปและจะนำทีมเนี่ยลุยในศึกยูโรปี 2024 แกเร็ธ เซาธ์เกตแล้วก็สตีฟ ฮอลแลนด์จะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เสมอแผนการสำหรับยูโรของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแถลงการของ FA สมาคมฟุตบอลอังกฤษครับบอกว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตพี่เกตเนี่ยจะอยู่คุมทัพสิงโตคำรามต่อไปนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ลุยยูโร 2024 แล้ววะ ทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับการอยู่ต่อของแกเร็ธ เซาธ์เกตคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับจัดปลาวาร